สวัสดีครับ FUJISAKI ครับ มีเพื่อนๆถามเกี่ยวกับเรื่องว่า ผมจะเพิ่มฐานะการเงินเพิ่มรายได้ทำยังไงนะครับ ผมขอเปรียบเทียบอย่างหนึ่งก็แล้วกันครับ มันเหมือนกับผลไม้นะฮะผลไม้ที่เราปลูกอยู่เนี่ยบางทีลูกมันเล็ก บางทีลูกมันใหญ่ บางทีมันฝาดเกิดขึ้นจากอะไรครับ บางคนคิดว่ามาจากพันธุ์แต่จริงๆแล้ว มันอร่อยเสมอ แต่ว่าคุณไม่รู้ว่า ของคุณเนี่ย มันขาดอะไร ผลไม้มาจากไหน มันมาจากราก รากขาดอะไร ขาดปุ๋ย ปุ๋ยอะไร ดินมันมีอะไรบ้าง คุณเคยดูดินหรือเปล่า ดินที่ว่านี้คืออะไรครับ มี ฟอสฟอรัส มีแคลเซียม มีโพแทสเซียม มีธาตุอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ชาวนาส่วนใหญ่ ชาวไร่ส่วนใหญ่ นะฮะที่บอกว่าจนเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อเครื่องตรวจดินมาในราคาไม่กี่บาท มาตรวจดินว่าดินเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คุณซื้อปุ๋ยมาแล้วก็มาใส่ในดิน กลายเป็นว่าอะไรครับ มีฟอสฟอรัสเกินไป ดินเป็นกรดเกินไป ดินเป็นด่างเกินไป มีปัญหา เพราะเราไม่ได้ตรวจทานดีๆว่าดินมันขาดอะไรนะครับ เหมือนกันครับ เศรษฐกิจทางบ้านของคุณ ฐานะรายได้ของคุณเหมือนกันครับ มันเหมือนกับผลไม้ คุณขาดติดล็อกอะไรอยู่ คุณขาดอะไรอยู่นะครับ บางคนอาจจะติดความกล้า เช่นนะครับ หนังสือหรือบริษัทเนี้ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือบริษัทหนึ่ง ใน 10 บริษัทที่ผมมีอยู่นะครับ บริษัทเนี้ย เป็นโรงเรียนสอนภาษานะครับ อยู่ที่ญี่ปุ่น อยู่ที่เมืองไทย อยู่หลายที่ อยู่ที่พัทยา นะฮะแล้วแต่โรงเรียนเนี่ยนะฮะเราจะหาลูกศิษย์ได้ยังไง ก็ต้องมี marketing มีการตลาดใช่ไหมครับ ตอนแรกเราก็ต้องมีการลงทุน เราต้องมีการคิดว่า เราลงนิตยสารนี้ เราลงหนังสือพิมพ์เล่มนี้ เราลงโฆษณาที่นั่นที่นู่นที่นี่ และเราก็มีการออกทีวีหรือทำที่นู่นที่นี่ที่นั่น รู้ไหมครับว่า ตอนแรกอ่ะไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเราลงโฆษณาที่ไหนจะมีลูกค้าเยอะ ทำไงครับก็ต้องลองผิดลองถูกลองผิดลองถูก ลงที่ หนังสือพิมพ์เล่มนี้มันขายไม่ได้ ไม่มีลูกค้า ลงที่นิตยสารเล่มนี้ ไม่ค่อยมีมาคนสองคน เราต้องลองผิดลองถูกมาตลอด จนในที่สุดครับ เราจะรู้ว่าโรงเรียนแห่งนี้สาขานี้ลงที่หนังสือพิมพ์เล่มไหน ลงที่สื่ออะไรถึงจะมีลูกค้ามากที่สุด ดังนั้นชีวิตเราก็เหมือนกันครับ เราอยากจะได้รายได้ที่ดี เราเคยดูปุ๋ย เราเคยดูตัวเราเองไหมว่าเราขาดอะไร เราขาดแร่ธาตุอะไรนะครับ คนที่เรียนเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เพื่อนๆหลายคนนะครับ เราบอกว่าเราเรียนจากมหาลัย เรียนจากปริญญาโท อันนั้นคือการเรียนแบบไหนรู้ไหมครับ เรียนแบบวิชาชีพนะครับ เป็นหมอเป็นอะไรนี่คือวิชาชีพ แต่ไม่ใช่เป็นวิชาที่รวยนะฮะส่วนใหญ่จะมีสองแขนงที่เราเรียนครับก็คือเรียนวิชาชีพ และเรียนทางด้านภาษา ทางด้านภาษาคือบวกลบคูณหารเก่งนะฮะแล้วก็ใช้การ ฟังพูดเขียนอ่านได้เก่งสองศาสตร์เนี่ยทางโรงเรียนจะสอนอยู่แต่ไม่ได้สอนเรื่องการเงินแล้วฐานะการเงินนี่เป็นฐานะการเงินที่น่าสำคัญมากเพราะอะไรครับเราต้องใช้เงินพ่อแม่เราใช้เงินซื้อนมให้ลูกซื้อนมให้เรานะฮะให้ใช้เงินไปเรียนหนังสือใช้เงินซื้อบ้านนะครับถ้าเรามีเงินเนี่ยหมายถึงอะไรครับเรามีทางเลือกมากขึ้นเมื่อเรามีเงินเยอะเราจะมีเงินมาช่วยคนอื่นได้เยอะนะครับเงินเนี่ยมันเป็นเบสิกในการใช้ชีวิตเลยในปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นถ้าเรามีฐานะดีนะครับเราจะมีทางเลือกที่มากขึ้นเราเลือกโรงพยาบาลที่ ดีมีการรักษาได้ดีกว่า เรากินอาหารเราไม่จำเป็นที่จะต้องดูราคาอาหารมันจะมีความสุขขนาดไหนครับดังนั้นเราจงหาปุ๋ยความรู้ของเราถามว่าเรียนกี่ครั้งเรียนยังไงถึงจะสำเร็จนะครับตอบเลยครับว่า เรียนครั้งเดียวถ้าคุณบางคนนี่สำเร็จเพราะเขาเจอจิ๊กซอว์ชีวิตเขาเขารู้ว่าเขาจะต้องทำแบบนี้แต่หลายคนนะครับยังไม่รู้ว่าปุ๋ยความรู้ของคุณอาจจะขาดฟอสฟอรัสหรืออาจจะขาดแคลเซียมดินเป็นกรดดินเป็นด่างคุณต้องแก้ไขจากตัวเราเองถ้าเราเรียนแล้วเราไม่สำเร็จเราก็เปลี่ยนวิธีใหม่ซะนะครับมีสุภาษิตหรือคำที่ผมสอนอยู่ครับถ้าเราทำพลาดให้เราเปลี่ยนวิธีและทำใหม่9ครั้งนะฮะคนสำเร็จไม่ได้เปลี่ยนแค่9ครั้งนะมันเปลี่ยนหลายครั้งจนสำเร็จคนที่เลิกล้มก็คือเราอุตส่าห์นะครับเป็นอัจฉริยะในตัวเราเองอยู่แล้วผมขอบอกเลยว่าเพื่อนๆทุกคนเป็นอัจฉริยะในตัวคุณเองอยู่แล้วแต่เราไม่ได้หาปุ๋ยความรู้ของเราที่จะปลดล็อกให้เราประสบความสำเร็จทางด้านการเงินการเงินคือการทำให้เรามีชีวิตทางเลือกที่ดีขึ้นเราจะมีอิสระมากขึ้นเราสามารถหยุดได้นิยามของความรวยคืออะไรครับ หมายถึงว่าคุณจะรวยกี่ครั้งก็ได้คุณล้มละลายคุณสามารถรวยกลับคืนมาใหม่ได้และอีกอันครับคำว่ารวยนี้ บอกให้เลยครับว่าคนที่รวยแล้วมีความทุกข์นี่ไม่ได้ถือว่าเป็นเศรษฐี คนที่รวยคือสามารถมีเวลานะครับแล้วก็สามารถเลือกสิ่งที่ตัวเองทำได้และเป็นอิสรภาพทางการเงินมีทางเลือกมากขึ้นกว่าเดิมและมีความสุขด้วย ที่นิยามที่บอกว่าคนรวยทำงานหนักทำงานลำบากแล้วป่วยแล้วก็ ไม่มีเวลาใช้เงินนั่นคือคนรวยที่ไม่จริงนะฮะคนรวยที่จริงคือมีอิสรภาพทางการเงินใช้เงินตามที่เราต้องการและมันสามารถเพิ่มเงินเพิ่มใหม่ได้โดยที่เราไม่ต้องทำงานอีกตลอดชีวิตถ้าคุณเป็นอย่างนั้นจะดีขนาดไหนทุกคนมีโอกาสหมดเลยเพียงแต่ว่าคุณจะต้องหาปุ๋ยความรู้ที่คุณจะต้องเจอเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพื่อนบางคนนะครับเราไม่มีความรู้ทางด้านฟอสฟอรัส นะครับเราไม่รู้เพราะฉะนั้นตุปุ๋ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันเราไม่สามารถช่วยคุณได้ผมช่วยได้ก็คือการสอนให้คุณปลดล็อกบางอย่างแต่ว่าแต่ละคนก็มีปุ๋ย ทางด้านการเงินไม่เหมือนกันอยู่ดีนะครับบางคนเรื่องกลัวบางคนเรื่องไม่มีเวลาบางคนเรื่องโอ้โหเยอะแยะนะครับดังนั้นถ้ามีโอกาสคุณต้องไปเรียนนะครับเรียนกับใครเรียนกับคนสำเร็จเพราะถ้าคุณเรียนกับคุณครูซึ่งคุณครูก็เป็น salary man นั่นคือพนักงานเงินเดือนคุณก็จะมี mindset แบบคนที่เป็น salary man ดังนั้น คุณลองคิดดูว่าโปรแกรมการเงินคุณมีเท่าไหร่ดูง่ายๆเลยดูจากไหนไหมฮะดูจากเงินเดือนที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันนี้คุณได้เงินเดือนแบบนี้มานานกี่ปีแล้วหรือคุณมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นปีละกี่พันบาทถ้าคุณเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆนะฮะ เบสิกก็คือความรู้ทางด้านการเงินคุณนะฮะก็เท่านั้นถ้าคุณจะมีความรู้แบบก้าวกระโดดคุณต้องมาเรียนนะครับเรียนจากใครเรียนจากคนที่เป็นเศรษฐีนะครับหนึ่งในนั้นผมก็เป็นคนที่เปิดคอร์สอยู่นะครับก็ลองมาเรียนดูก็ได้ครับเพราะอะไรผมเองกว่าจะประสบความสำเร็จผมก็ไปเรียนกับเศรษฐีมหาศาลไปเรียนมา3ล้านกว่าบาทแล้วผมโชคดีอีกเป็นไงครับ ไปสัมภาษณ์คนสำเร็จด้วยตัวผมเอง550คนแล้วมั้งและตัวเองไปเรียนเรื่องศาสตร์ coaching นะครับเรื่องจิตวิทยามาอีกแล้วเนี่ยนะฮะทำให้ผมก้าวกระโดดสิ่งที่ผมเรียนมานะครับมันทำให้ผมปลดล็อก เพิ่มปุ๋ยให้กับชีวิตผมทำให้ผมก้าวกระโดดอย่างง่ายดายมากและตอนนี้ผมมีนะครับวิธีการทำให้รวยเนี่ยมีวิธีการเยอะแยะมากมายจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนอีกครับก็นะครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่เพื่อนๆถ้าอยากมีชีวิตก้าวกระโดดและมีสถานะทางด้านการเงินจงเรียนไปเรื่อยจนเจอคำตอบปุ๋ยแห่งคำตอบปุ๋ยของการเงินของคุณให้ได้ครับ แล้วเจอกันครับถ้าใครสนใจก็ถามมาได้นะครับแล้วก็จองมาได้ครับมาตาเนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ